สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบสาม เดือนสิงหาคมนะครับวันนี้เรื่องงามยามดีมีนะครับวันนี้เรื่องของการตั้งชื่อใหม่เรื่องของการแต่งหน้านะครับทำผมทำเล็บนะครับแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะนำสินค้าเข้า ขายหรือว่าเปลี่ยน เอา product นะครับต่างๆนำเสนอนะครับขายงานก็ได้นะฮะหรือบางคนก็อาจจะเดินทางนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหว้พระอธิษฐานจิตนะครับหรือว่าทำสมาธิภาวนานะครับในช่วงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าจะตั้งชื่อเฟซชื่อเพจใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของการฝากเงินเข้าแบงค์นะครับก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้คือการมงคลได้หลายอย่าง ออกรถก็ได้นะครับรถบ้านคนงานความรักนะครับคุยกับแฟนก็ได้นะครับโอเคเนาะต่อมานะครับ อ๋อเรื่องของคลิปนี้นะครับ มันมีอยู่นะครับตอนนี้นะครับดวงเมืองมันมีดาว ได้เรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชคครับมันเป็นโชคใหญ่เป็นโชคดีเป็นความสำเร็จนะครับในเรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันมีอยู่สามเขาเรียกว่าดาวในดวงชะตาเนี่ยมีสิบดวงนะฮะในดาวที่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเนี่ยมีสิบดวงในจักรราศีในดวงกลมๆนะฮะแต่เราเห็นมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนั่นนะฮะมีอยู่สิบดวงนะครับ แล้วในช่วงนี้นะครับมันได้ตำแหน่งราชาโชคคือได้ตำแหน่งที่เป็นโชคใหญ่โชคดีนะครับเนี่ยมันมีถึงสามดวงได้ชื่อเขาว่าราชาโชคนะฮะ ฉะนั้นนะครับมันก็จะได้ผลประโยชน์แต่ละราศีที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงว่ามีอยู่สี่ราศีนะที่จะได้ประโยชน์จากการที่ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับมากที่สุดมีสี่ราศีคือราศีไหนบ้างลองเข้าไปดูนะครับเนี่ยหน้าจอหรือว่าหน้าปกแบบนี้นะครับ ดาวสามดวงได้ตำแหน่งราชาโชค มีอยู่สี่ราศีได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุดนะฮะคือราศีไหนบ้างแล้วก็เรื่องอะไรนะครับประโยชน์เรื่องอะไรบ้างนะครับเข้าไปฟังได้นะครับโอเคนะแล้วก็เลขมงคลนะครับในช่วง วันนี้นะครับเลขแรกครับคือเลขสองครับเลขต่อมาคือเลขศูนย์นะฮะเลขต่อมาครับคือเลขหกนะครับแล้วก็เลขต่อมาคือเลขแปดครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขสี่นะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับวันนี้สีแรกคือสีน้ำตาลนะฮะสีต่อมาครับคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีขาวนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะคือสีเทานะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีเขียวนะครับสีเดียวครับประมาณนะ โอเคนะครับ แล้วก็นะเออพูดถึงวันก่อนนะฮะ ไม่ค่อยได้เปิดดู ดวง ชะตาของตัวเองนะครับคำว่าดวงชะตาคือดูคลิปนะฮะดูคลิปช่องเรานี่แหละนะครับ VCOCONUT นะฮะ ก็ลองไปเปิดดูในจอทีวีนะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะทุกทีก็ดูแต่ในโทรศัพท์นะฮะคือเวลาอัดคลิปเสร็จปุ๊บก็จะพอลงคลิปเสร็จเนี่ยผมส่วนใหญ่ก็จะทำกิจกรรมนะครับทำงานทำนู่นทำนี่แล้วเสร็จนะครับแล้วก็อาจจะว่างแป๊บหนึ่งก็จะมาดูคอมเมนต์นะฮะว่ามีเพื่อนๆเขียนอะไรหรือว่าทักท้วงหรือว่านำเสนอนะครับแนะนำอะไรบ้างครับแล้วก็ตอบไปครับ สักระยะหนึ่งนะฮะห้านาทีสิบนาทีแล้วก็โอเคไปทำอะไรต่อประมาณนี้นะครับอะไรสักสามชั่วโมงห้าชั่วโมงอาจจะแวบกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะตอบหรือว่าอะไรก็ตามมันก็จะเห็นเป็นช่วงๆนะครับบางช่วงอาจจะไม่ได้กดไลค์ตามนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เข้าอ่านดูนะครับประมาณนี้นะก็จะได้รู้ที่มาที่ไปแล้วก็เห็นตัวเองในหน้าจอนะครับโหเพิ่งรู้นะว่า มันก็เรียกว่าหน้ามันหน้ามันใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็พอเห็นในทีวีนะฮะมันก็อีกอีกมุมอีกอารมณ์หนึ่ง กว่าที่จะดูโทรศัพท์นะฮะมันแตกต่างกันเหมือนกันนะเพื่อนๆดูนะฮะ รายการเรานี่แหละนะหรือว่าดู YouTube นะครับทางไหนนะฮะเขียนมาบอกกันบ้างนะทางโทรศัพท์ทาง iPad หรือทางแพดทั้งหลายอ่าหรือจากทาง ซี พี ยู นะครับ เอส ซี พี นะฮะหรือว่ารุ่นโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าทีวีนะฮะเนี่ยเวลาเราดู YouTube นะครับหรือดูช่องเราเนี่ยแหละคุณดูจากทางไหนนะฮะอยากทราบเหมือนกันเนาะโอเคนะครับเออพูดถึงนะฮะ โทรศัพท์นะฮะพูดถึงอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ไวเหมือนกันนะฮะ ค่าบริการนะครับผมก็เพิ่งรู้นะว่าค่าบริการแพงที่สุดของโลกนะฮะอยู่ที่ประเทศบูรุนดีนะครับมันมีชื่อประเทศบูรุนดีนะฮะบูรุนดีอันดับหนึ่งเซียร่าลีโอนนะครับอันดับสองประมาณนี้นะฮะรู้ไหมว่าเดือนเท่าไหร่ถ้าตีเฉลี่ยเป็นค่าเงินบาทนะครับ หมื่นห้าพัน บาทนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ หมื่นห้าพัน บาทถ้าจะเล่นอินเทอร์เน็ตต่อเดือนทีนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับของ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเขานะฮะไม่ใช่ว่าราคาที่สูงที่สุดนะค่าเฉลี่ยนะครับโอ้โหสูงที่สุดเลยนะฮะถูกสุดคือซีเรียนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยก็เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับนี่แต่ถ้าของไทยนะฮะเขาเฉลี่ยนะครับทั้งคนที่ใช้ถูกสุดแล้วก็คนที่ใช้แพงสุดนะฮะพอเฉลี่ยกันแล้ว ประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่สามสิบสี่นะฮะในราคาที่ตั้งแต่สูงที่สุดลงมานะครับราคาหกร้อยกว่าบาทหกร้อยสี่สิบกว่าบาทประมาณนี้นะฮะเนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะ เนี่ยเวลาพอดูพวกนี้เออมันก็ พูดถึงสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะก็เล่นอะไรของเราไปนะครับเพื่อนๆเล่นอะไรกันนะฮะเวลาที่เราสมัยก่อนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะกินข้าวเสร็จพอวันหยุดหรือว่าช่วงเย็นกลับมาบ้านนะฮะทำการบ้านเสร็จแล้วออกมาเล่นข้างนอกอะไรประมาณนี้เหมือนกันไหมอืมเล่นอะไรกันบ้างฮะของผมเล่นบอลเตะบอลหน้าบ้านนะฮะแล้วก็ จำได้ไม่รู้นะเพื่อนๆเคยเล่นบอลนะฮะถ้า มันแต่ละเขตเรียกแตกต่างกันนะแต่ละจังหวัดนะฮะมันมีเขาเรียกถ้าของผมก็เรียกเรื่องตี่ตี่นะไม่รู้แต่ละจังหวัดเรียกเหมือนกันนะฮะคือแบ่งคนนะฮะมีเส้นอยู่ตรงกลางแล้วแบ่งคนเป็นสองฝั่งนะครับแล้วก็อาจจะฝั่งละห้าคนอีกฝั่งก็ห้าคนนะฮะแล้วก็พอ เราเข้าไปในเส้นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้อง ใช้เสียงแล้วก็พูดกันว่าตี ยาวๆนะครับห้ามขาดนะฮะขาดเมื่อไหร่ คือเข้าไปเขาว่าตีเนี่ยนะอ่าอันนี้ผมอธิบายนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนที่อายุน้อยนะฮะอาจจะไม่เคยเล่นนะครับพอเข้าไปในเขตเขาแล้วเราก็เรียกเขาว่าตีเสียงยาวๆนะฮะแล้วก็ไปจับคว้าใครไม่ได้นะครับไปจับใครได้คนนึงแล้วก็ดึงเข้ามาในเขตเรานะฮะก็กลายเป็นพวกเราประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเสียงเราขาดในเขตพื้นที่ของเขาเขาสามารถจับเราไปอยู่ฝั่งเขาได้นี่นะครับเนี่ยสมัยก่อนเล่นสนุกมากเลยนะฮะก็จะตี นะฮะ รู้เพื่อนๆเรียกเหมือนกันเปล่านะเออก็เรียกตีจับนะฮะประมาณนี้แหละเออเดี๋ยววันหลังมาคุยกันเรื่องไอ้การละเล่นนะเพราะว่า เออสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะเราเดี๋ยวก็ทีวีก็ไม่ได้ดูนะฮะเราเล่นอะไรกันนะฮะเวลาการเล่นหรือว่าเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนเราประมาณนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงนะครับสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภและก็ราศีเมถุนครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะฮะแต่ว่าคนราศีเมษไม่ค่อยได้หยุดนะครับเพราะว่าต้องมีอะไรทำอยู่ตลอดเวลาเอาจริงๆนะครับบางคนก็บอกว่าคนราศีเมษจะเป็นคน hyper นะฮะหรือว่าโอ้โหทำอะไรอยู่ว่างไม่ได้เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะครับถึงแม้บางทีว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับนั่งเฉยๆยังคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่เดี๋ยวไปนั่นคืออะไรอยู่ตลอดเวลานะฮะเรียกว่าถ้าเวลาพักนะครับจริงๆคือการนอนนะฮะคนราศีเมษเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับดูภารกิจมีอะไรต้องทำนะฮะดาวการงานนะฮะหรือภารกิจเนี่ยช่วงนี้มันเป็นมีดาวพระเกตนะครับมาเข้ามาทับเพราะฉะนั้นพระเกตมันเลยไม่ให้คุณหยุด มีโอกาสได้ทำอะไรอยู่ตลอดเวลาในช่วงวันนี้ทั้งวันเลยนะครับพระเกตนะครับมันยังหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบางทีก็อาจจะได้ ไปไหว้พระไปทำบุญไปทำพิธีกรรมหรือบางคนอาจจะได้ไป ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ จะบอกว่าเจอคนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธาก็ได้นะครับคือวันนี้เป็นวันพิเศษพิเศษนะฮะสำหรับคนราศีเมษอยากทำอะไรให้ทำแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยครับบางคนอาจจะเป็นเดินทางไกลเนี่ยอะไรก็ได้ที่เกี่ยวพันกับเรื่องการเดินทางแล้วก็ไม่ว่างแล้วก็เรื่องของเจอคนที่เราอยากเจอนะครับเดี๋ยวได้ไปในสิ่งที่เราอยากไปนะครับ ดาวครอบครัวหรือว่าดาวภพพันธุนะครับหรือคนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราสนิทนะฮะโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพลาภะครับเรียกว่า แฟนให้โชคให้ลาภหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวให้โชคให้ลาภก็ได้นะครับคือคนที่เรารักเคารพมากๆหรือคนที่เราใกล้ชิดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรปรึกษาหารือกันได้ครับภารกิจวันนี้นะครับโดยรวมไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงไม่ได้มีอะไรที่ แย่ๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ดูเหนื่อยๆแล้วก็ดูต้องคิดต้องทำอะไรหลากหลายอย่างมากกว่านะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้มีดวงเกี่ยวข้องกับการได้พบเจอหรือพูดคุยกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะอีกประการหนึ่งนะครับเนี่ยคนราศีเมษภารกิจเยอะนะวันนี้นะฮะมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อของที่เราอยากได้ครับบางทีคุณอาจจะเจอของที่เราแบบถูกใจพอดีนะก็เลยซื้อเลยนะครับแล้วก็ ใช้เงินไปด้วยความคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าอาจจะพาคนในครอบครัวไปเที่ยวพาบุพการีนะครับไปกินอะไรพวกนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วกันนะฮะเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าค้าขายวันนี้โอกาสที่ขายดีมีครับแล้วก็มีดาวเขาเรียกว่าเรือนอยู่ในเรือนภพราภะคือดาวพระจันทร์นะครับฉะนั้นช่วงนี้คุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับจะสำเร็จซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งใดจะสำเร็จมีลูกค้าใหม่ๆพวกนี้เข้ามาครับการเงินถือว่าโอเคใครที่ซื้อของช่วงนี้มันเป็น เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวหลักๆเลยนะครับส่วนคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระวังคืออารมณ์ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนคุยกันอาจจะ คาดหวังอะไรเขาเยอะนะครับแต่มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นบางทีมันก็เลยแบบทุกข์ใจไม่ค่อยสบายกายใจวันนี้อย่าไปคาดหวังอะไรกับคนที่เรารักมากๆนะครับเพราะว่ามันจะผิดหวังหรือว่าจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับปล่อยชีวิตของกันและกันเอาแบบอยากทำอะไรก็ทำนะฮะปล่อยเขาทำอะไรก็ทำไปอะไรประมาณนี้ครับก็ได้นะฮะช่วงนี้อารมณ์เขาสวิงสวิงนิดนึงนะคนที่โสดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์พูดคุยอย่างที่เขาบอกครับว่าช่วงนี้ถ้าพบเจอหรือพูดคุยก็จะมีการสานต่อความสัมพันธ์ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะฮะส่วนสุขภาพร่างกายในช่วงนี้คือกรดไหลย้อนแล้วก็มีท้องผูกท้องเสียนะครับยังมาอยู่นะครับแล้วก็ผดผื่นคันครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวมีปัญหาเรื่องของหัวเข่าแล้วก็ปวดหลังปวดก้นกบนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานครับมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นมีอะไรที่เราอยากทำได้ทำมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดนะครับแต่ต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์นะครับในช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในเรือนภพสหัชชะหมายถึงเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นหรือมีงานสังคมหรือต้องไปพบเจอนัดหมายไปท่องเที่ยวคือพฤษภในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำได้ไปในสิ่งที่เราอยากไปได้เจอคนที่เราอยากเจอนะครับวันนี้ยังพอที่จะสนองนี้ตอบโจทย์ความต้องการหรือว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงวันนี้ทำอะไรที่เราอยากทำทำได้เลยทำไปเลยนะฮะระวังอังคารนะฮะโคจรทับเราอยู่ครับอังคารเนี่ยมันให้ความเหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าให้แบบสบายๆนะครับไม่อังคารนี่มันให้ อะไรที่แบบปวดหัว อะไรที่แบบเป็นภาระนะครับเนี่ยนะฮะแต่ก็ทำได้ดีนะวันนี้ไม่ว่าทำอะไรผมว่า โอกาสหรือแนวโน้มนะครับทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับแก้ปัญหาได้แหละถ้าอยากทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยุ่งๆยากๆวันนี้ทำได้นะแล้วก็เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับมันก็เยอะนะครับในช่วงนี้ดาวพระพุธนะครับคือดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระโคจรในช่วงนี้ครับโคจรอยู่ในภพพันธุนะฮะ แสดงว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวหรือคนในครอบครัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าสิ่งของข้าวของเครื่องใช้บางอย่างในครอบครัวช่วงนี้ค่อนข้างจะจำเป็นต้องหมุนเงินนะครับหนักหน่วงขึ้นมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินแบบหนักหน่วงขึ้นนะครับแต่ก็ยังหมุนเงินได้ไม่ต้องกลัวนะฮะเรียกว่ายังมีอะไรที่เรียกว่ามีก๊อกสองก๊อกสามนะฮะคนราศีพฤษภยังพอแก้ปัญหานะครับส่วนตัวได้ด้วยแหละแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดในช่วงที่มีเสน่ห์มากมีโอกาสที่จะได้พบเจอพูดคุยหรือว่ามีความใกล้ชิดกับคนที่คุณชอบคนที่คุณผูกพันนั่นนะฮะก็โอเคเลยแหละแล้วก็ต่อมานะครับหรือจะนัดหมายไปไหนก็พอได้อยู่นะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้เด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยหรือไปไหนทำอะไรด้วยกันนะฮะอ่าโอเคเลยนะมีดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ภพสหชะช่วงนี้อาจจะมีการออกงานบ่อยหรือว่าพบเจอผู้คนบ่อยหรือว่าเจอคนที่ไม่ได้ได้เจอกันมานานบ่อยก็ไม่มีปัญหานะครับผมว่าวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะทำอะไรกับคนที่เรารักหรือว่าไปไหนกับคนที่เรารักนะครับแต่ก็ช่วงนี้มันมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าทำอะไรในช่วงนี้มันมีโอกาสจะถูกงานแทรกงานด่วนหรือต้องเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเวลาหรือเปลี่ยนคนนัดอะไรพวกนี้นะฮะเออมีอะไรที่มันสลับปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ก็ได้อยู่นะครับพอได้อยู่พอจะ พอจะแก้ปัญหานะครับหลายๆอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องของการเงินก็หมุนโอเคนะครับแล้วก็เออแต่เตือนเรื่องสุขภาพร่างกายบ้างนะครับระยะนี้คือเจ็บคอร้อนในแล้วก็กรดไหลย้อนครับส่วนท่านที่ในวัยสวนะฮะคลื่นไส้เวียนหัวแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการจุกเสียดแน่นท้องหรือท้องน้อยมีปัญหาบางคนเขาเรียกว่าการขับถ่ายมีปัญหาด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนครับวันนี้กิจกรรมครับหน้าที่การงานการทำอะไรก็ตามดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจรอยู่ภพสหชะหมายถึงเรื่องของการเดินทางการพบเจอผู้คนนะหรือว่าเจอคนมากมายนะครับเขาว่าคนมากมายที่นี่อาจจะไม่ใช่แบบออกไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับบางครั้งอาจจะเป็นคนรู้จักนี่แหละแต่ว่ามีโอกาสได้คุยทางสื่อทางโซเชียลนะครับนานเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้ อาจจะไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราต้องการนักนะฮะเหมือนกับทำอะไรเพื่อคนอื่น หรือว่าต้องไปช่วยใครบางคนอาจจะต้องเดินทางไปกับใครเพราะว่า มันมีภารกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับฉะนั้นช่วงนี้คนราศีเมถุนดูมีความยุ่งยุ่งวุ่นวายหน่อยครับแล้วก็ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าเรือนภพลาภะคือดาวอังคารโคจรในภพ วินาศนะครับมีโอกาสได้โชคคุกฟลุกนะเออไม่ใช่มีมีนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคคุกฟลุกโชคอะไรก็ได้นะอาจจะโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจากเรื่องของการงานการเงินหรือว่ามันมีโชคอะไรขึ้นมาแหละแล้วก็ประการต่อมานะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะครับช่วงนี้มันจะมึนๆเบลอๆนิดนึงนะครับใครทำงานช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีสมาธิการทำงานนะครับแล้วก็ช่วงนี้ดาวประจำตัวอย่างที่บอกครับว่าโคจรอยู่ในเรือนนะครับบ้านของดาวอาทิตย์นะครับฉะนั้นช่วงนี้คิดอ่านทำอะไรก็อย่าซิกแซกนะครับทำอะไรตรงไปตรงมานะแล้วก็ระยะนี้นะครับค่าใช้จ่ายจุกจิกมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นอะไรที่มัน save ได้ควร save นะเออค่าใช้จ่ายเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็จำเป็นต้องใช้นู่นแล้วก็ต้องใช้กับ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้แหละง่ายๆคือค่าใช้จ่ายวันนี้ดูมันจุกจิกแล้วก็เงินออกพอสมควรนะครับใครค้าขายวันนี้จะมีข่าวดีนะก็ยังโอเคหน่อยนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักก็จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นความรักที่อึมครึมนิดนึงบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้เราคาดหวังอะไรกับแฟนเราหรือคนที่เราคุยด้วยนะครับให้ทำอะไรให้มากกว่านี้แต่ว่าเขาอาจจะทำได้แค่นี้แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์เขาหงุดหงิดนะฮะเออแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบไปใครมาหงุดหงิดกับเราเพราะเราสามารถหงุดหงิดกับคนอื่นเขาได้คนเดียวนะฮะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้เราจะหงุดหงิดกับคนรอบข้างนะครับบ่อยหน่อยหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับเราก็จะต้องคอยประคองอารมณ์อะไรนะฮะกับแฟนเรานะครับช่วงนี้ความรักมันอยู่ดูคลุมเครือความรักต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเรื่องเล็กๆน้อยๆความรักนะครับถ้าโดยทั่วไปวันนี้พยายามอย่าจูงไปในคำพูดหรือว่าประโยคที่ต้องคุยหรือทะเลาะกันนะครับพยายามมีสติก่อนที่จะเดินไปสู่จุดที่มันจะทะเลาะนะแล้วก็อย่าหาเรื่องกันนะครับสุขภาพร่างกายช่วงนี้นะครับคือเจ็บคอมีปัญหาของการขับถ่ายหรือก็เรียกว่าท้องผูกท้องเสียนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคันตามเนื้อตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะช่วงวันนี้มีปัญหาเรื่องดวงตาสายตานะครับแล้วก็มีการมีเขาเรียกว่าไมเกรนนะครับปวดหัวรวมถึงเรื่องของ มึนศีรษะนะครับช่วงนี้นะดูแลร่างกายให้มากๆด้วยนะครับมาดูบทสรุปบ้างครับชาวราศีเมษครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมษเสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากนะฮะแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับนะในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ Clean and Clean หรือห้องนะฮะที่เราต้องควรทำความสะอาดบ้างครับคือห้องนอนเลยนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะครับโอเคนะและกิจกรรมที่ทำครับวันนี้มีความคืบหน้าครับไปทางที่ดีขึ้นนะครับมีดวงเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะหรือว่าไปกับคนที่เรารักเคารพสนิทนะครับเป็นพิเศษนะวันนี้ก็เป็นวันที่คนราศีเมษทำอะไรก็เรียกว่ามีความสุขนะแล้วก็มันมีดวงจะบอกว่าภารกิจจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับอะไรตัดโปรแกรมไหนที่มันไม่จำเป็นได้ควรตัดไปก่อนนะครับมีโอกาสว่างๆส่วนตัวบ้างแล้วก็ช่วงนี้มีเวลาที่จะดูแลนะครับสภาพกายใจคนที่เรารักคนที่เราเคารพหรือคนที่เราศรัทธาหรือว่าบางทีอาจจะเป็นบุพการีหรือคนหรือแฟนเราอะไรพวกนี้บ้างนะครับคือมีเวลาให้แล้วมันจะดีมากๆเลยนะฮะโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะฮะในช่วงนี้ เรื่องแรกครับในเรื่องของ เสน่ห์นะฮะคนราศีพฤษภเสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีนะครับจะสีไงก็ได้นะสองสีนะฮะก็ใช้สีที่เป็นมงคลก็ได้นะครับแล้วก็โงเ่เฮงหนึ่งของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับดวงตาให้ดูมีพลังนะฮะแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ clean clean ห้องครัวนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดห้องครัวนี่หมายถึงเงินทองนะห้องครัวใครที่แบบรกสกปรกแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบหรือว่าบางทีมันแบบจานไม่ค่อยล้างอะไรพวกนี้นะฮะ เงินมันฝืดนะเออมันมีเก็บสถิติแล้วก็มันหมายถึงจุดนี้ด้วยนะครับโอเคนะนี่เคล็ดลับนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ กิจกรรมครับ วันนี้ครับมีความเหนื่อยๆนะ ดาวอังคารทับยังไงมันก็เหนื่อยมากเหนื่อยน้อยวันนี้อยู่ดีมันก็ดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับบางคนอาจจะวุ่นเพราะว่าเดินทางบางคนอาจจะวุ่นเพราะว่าต้องไปไหนมาไหนกับคนที่เรารักเคารพหรือว่าบางทีจำเป็นต้องไปกับครอบครัวอะไรก็ตามครับวันนี้รู้สึกว่าจะต้องเดินทางแล้วก็พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาและใช้เงินหมุนนะครับพอสมควรนะต้องต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของต่อมานะครับมาชาวราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมถุนเสื้อผ้าครับเน้นลายลายเข้าไว้ครับจะเป็นลายโลโก้เป็นอะไรก็ตามหรือเป็นลายการ์ตูนลายทางลายพรางลายขวางอะไรก็ตามสะดวกเลยคือไม่เรียบนะครับแล้วก็ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ตากับจมูกนะฮะเน้นให้เด่นหรือจะแต่งหน้าให้ดู ให้ดูผ่องๆก็ได้ครับเรียบเนียนหรือกลิ่นกายให้หอมด้วยนะฮะคนราศีเมถุนนะครับในช่วงวันนี้ สัปดาห์นี้นะครับฮวงจุ้ยโชคลาภ Clear and Clean นะฮะห้องน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำครับวันนี้โดยรวมแล้วนะครับก็เป็นวันที่เด่นในเรื่องของหนึ่งการเดินทางสองเจอผู้คนนะครับเพิ่มมากขึ้นหรือว่าได้ใช้โซเชียลเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ยังพอคาดหวังเรื่องของการเงินพอได้อยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้รายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่แบบเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บนะหรือว่าบางทีอาจจะมีเหตุต้องซื้อของที่มันกำลังจะพังหรือว่าซื้อของให้คนที่รักนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะตึงๆเนาะสังเกตไหมแล้วมันก็ดูตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ให้ดูว่ามันมีโอกาสหรือมีทางแก้ทางออกนะครับถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวเคลียร์เองได้นะครับโอเคนะก็ครบถ้วนครับขอบคุณที่ติดตามมากๆครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนนะครับขอให้หลับสนิทหลับสบายแล้วก็หลับฝันดีครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันถัดไปขอให้ทำอะไรก็มีความราบรื่นสำเร็จแล้วก็มีเงินทองไหลเข้ามานะครับอย่างเต็มที่นะฮะไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้นะครับ พรุ่งนี้เราเจอกันเนาะสวัสดีครับ